สบายดีพี่น้องมาฉกทุกคนนะจ้ามีอ้นมาหักอน้องสายน้องสายผมไปเวียดเลยพี่น้องเด้อทาพาผนไปเข่าบริษัทผมเป็นเมื่อยเม้นสบายดีไหมสบายดีพี่น้องเพื่อนเป็นเมื่อยเป็นร่อยเป็นเพียเ้อพี่น้องเพื่อนอันไปซักยาเป็นมาเนียแต่แต่ไปสีดยาโบเมนฮะแต่แต่สีดยาอันวัคซีนมาแล้วก็เป็นเมื่อยเป็นร่อยเป็นเพีย พ,พี่พาเพิ่นไปบริษัทก่อนน้องพาเพิ่นไปหานไปเอาใบสักยาในบนริษัทเพิ่นแล้วก็สีพาพไปหาหมอเลยพี่น้องรอติดตามเมื่อไปน้ำกันพี่น้องหน้ากระซิบจีตดเหลืองแห้งเลยมีตะเบ้าตะทำในเหตุเวียคิดว่าน้องในเหตุเจติ่มโทโอโลตกใจมัดโทรแบบเฝ้าขนาดโทรแบบออนขนาดว่านางกุ้งว่ะแล้วมีเวียกับเจ้าบอจว่ะโอ้ยว่ะพ่าตาตกใจเขาแบบเราถือเลขเราสิเซ่ผ้าอีกยังบอว่ะ คิดในใจพี่จ๊คสว่าน้องตัวเองบสบายพี่น้องตอนนี้ออนก็นมาหอบริษัทแล้วพี่น้องบ๊อเมนเนียไปเอาใบาสักยาใบรกเขียวสักยาวัคซีนเลยพี่น้องเลยเนี่ยเข้าไปเอาน้ำมาเลขาเป็นยู่ในนี่คือใบบัาเม่นแล้วพี่น้องเนี่ยคือเพื่นสักยาเป็นใบรกเขียวนี่ใบกเขียวนี่มาเอาเลยทีไปห้องหมอแล้วก็สีบอกอาการเพื่อนว่าเพื่อสักยาแล้วเพื่อนเริ่มมีอาการแบบนี้ เป็นเมื่อยเป็นพี่ยาเป็นร่อยเด้อพี่น้องเด้อปรสิทธากคก็ไปหาหมอเนาะเม็นเนาหะหน้าก็เหลืองพี่น้องโหเสช็ดเยับมาอเมือ่อดอีกมืออื่นก็จะเช็ดได้หรือเปล่าไปห้องหมอจะสิไป,ปห้องหมอได้แล้วนี่สิไปถามเจ็ดติมก่อนเด้อพี่น้องเด้อว,ว่าสิได้ไปห้องหมอไดรก็รอติดตามเลย้องหะไปสิทธิ์นะห้องหมอจะไปสิทธิ์ที่ใครห้องหมอแคร์ห้องหมอใหญ่ปุ่ม หอหมอแคบคองค่ะวาท่อไปเดี๋ยวเราจะพาน้องไปห้องหมอแล้วรอติดตามเมือไปน้ำกันเลยพี่น้องเลยตอนนี้ก็มาหอดห้องหมอกับน้องทรายและพี่น้องเดยมมาห,อห้องหมอแล้วคนกลักละลายคนมาซีดอยา่าวัคซีนพี่น้องโอนไดาถ่ายคลิปไกลๆโอนุญาตไกลๆมาถามอาการน้องทรายเละพี่น้องแต่เพิ่อนแววไ,ไหนๆเม้น เมื่อกินยาปลาด้อพี่น้องหมอบอกว่าเมื่อกินยาปลาแล้วนอนพักผออ่อนก็ทันสมมุติมาตายแล้วตายที่มือซึ่งมคือกินยาที่น้องจากซักยาที่มากอะเจ็บต้นกะตูเขาบอกว,าวา่าคันเป็นกระปิดต้องเป็นตะมือแรกนี่มันลายมือเลยนะพี่น้องออแต่ว่า,าลายมือัตงแต่น้องซักยามากก็เห็นน้องจมอยู่นี่ไงพี่น้องเลยว่า แ,แบกน้ําตาลเลยสักหยามากระเป็นน้ำเเผงองให้งานแน่แพทย์หมอกสักหยาให้เอาพักพรเอาฝัดไปเฮ็ดเบียเหเบี้เยเหลือทางบริษัทเขาบอกว่าเป็นน,น,น,นลลั้นน้องทายาแล้วก็ต้องมาเฮ็ดเบี้ยหมอก็แนะนาให้พักผ่อนกอนสิบนาทีจะลดไม่กินน้องรถประชาช้นหามาสีจ่าสักหยาไมพ่พี่น้องลดอยู่ข้างในคนมาสีจ่าก,ก็หลาย่ นั่งเต็มอยู่ในแม่นมาเลยนะจะโตกับเมื่อไปแล้วก็กินยาปลาล่าแล้วก็นอนพักเพาะเป็นวิ่นเป็นเมื่อยซื้อยากัดโซมาซงกินสิไปซื้อยาพี่น้องวันนี้วันจะดเต็มกับมีบวยากัดซมเจ็บเต็มหรเป็นอถืเป็นมือถือเป็นยาเป็นรอยเป็นตัวปวดหัวแล้วกริดก็นแต่มือแลกคนแล้ว ตอนมื้อแรกก็เจ็บพื่งดันมาพอดตึงก็ทุกแต่ว่าบริมาามอก็เจ็บมาให้ต้องหิบเลี้ยงทยอยทยาไปถึงวันมื้อนี้แหละนักงให้จะหิดเลี้ยงบุได้ละมาามอเบิ้งใส่คำปรึกษาบริมีอย่างน้องเมื่อกินยาปาราแล้วนอนพักผ่อนคำปรึกษาของหมออย่างนี่น้องถ้าว่าตายก็ตายทิ่มเขาบริษัทประกันใดสักอย่างนี่มีขั้นว่าตายก็ตายทิ่มนาราอะไรทซินชินโนฟาร์มนี่สั่งเขาเอิ้นโครงการอนามัยโรูยังบริษัทความวิศว์ตอนนึ่ วัคซซีนิิลลกาแเขาฮับแล้วลคลาดแบบหนูทดลองนะยาตัวนี้พี่น้องประมาณนั้นล่ะกองยาคือเดียวเลยก็ยติดติดหมอให้แบบ <ะ S 1> ที่แล้ว่ามึงซักตัวนี้บ่หวะเขาวาวบ่วะเาคิดตลอดน้อยนั้นเบลโคลกลองยาะครับมันมีคนหนึ่งนะที่ออกมาเผยแพร่ว่ายาอันนี้ห้ามซักเดือนก่อนซักยาผมน,น,นี่เป็นห้อหมอแข่งแล้วพี่น้องเด้อที่โอนกับน้องทายพากันมาหาหมอ อยากมาปรึกษาหมอว่าอาการแบบนี้มันเป็นแนวดแนวดมันเป็นยังคอยซักยาตัวนี้มาแล้วคอยจึงเป็นแนวนี้แนวนี้เนาะเขาแนะนําเจ็บหัวเป็นเมื่อยเป็นเพี้เพยเป็นร่อยประมาณนั้นเลยจ้ะพี่น้องพ่อหมอพัว่าเออว่าขั้นอันนี้ขั้นสิเป็ดกระเป็ดแต่มื่อแรกพู้แลละอันนี้จะมันหลายมือแล้วจ,จึงมาแต่การได้ยินน้องจมว่าเมื่อยว่าเพีย้อยอายุพี่น้องแต่อ้นกับบริัน ใจใจพอน้องกับเฮ็ดเวียคยู K L H N ่นะนี้าานตแต่ชีวิตฉันนะไม่แต่จะไปซื้อยาข้างนอกพี่น้องไปซื้อยากัดโสมแล้วมันเมื่อยนี่สิพี่น้องแล้วกัเก็บหัวแน่แกับซื้อยาแก้ปวดมากินแล้วก็ใส่น้องนอนพักผ่อนอยู่ห้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอยู่ห้องหมอนี่กับคนมาตรวโจโรคโควิดหลายยามตะเกง ผ่นสักยาหให่งประชาชนโดยพี่น้องเด้อก็หลามาสักยาหลผูบ่สักก็หลพี่น้องิ่นย่านและยาคือบางทีผ่นก็มาทดลองนี่สินะอ้น,าน,าอนก็มาแต่ห้องหมอก็น้องสายแล้วพี่น้องแต่โอนก็เอาน้องสายไปส่งไว้อยู่ห้องเด้อพี่น,อน,น้อง,องอเิ่นอยู่ในห้องออนบ่อยกให้เิ่นอยู่ในห้างเจ็บติตมตอนนีนสิมีผนกระทบเลยพี่น้องเด้อ ว่าน้องบสบายอยู่โซนนี้ก็โลูกระบ้าดเดอพี่น้องเดออ้อนกะมาส่งบาเม็ญกับมาหับเอาวันนั่งกุ้งก็สกุ้งพิ่นุงไปคอมอ้นเราพนักท่ายู่ว่าทาอยู่ยวันเจติมสบายดีเอฟซีเน่บํเม็ญท่าอ้อนก็ได้ซื้อ,อยาเดอพี่น้องคือหมอแพทย์หมอแนะนำมาแหละมียาแค่ปวดอ้อนมาซื้อมาแพงหนึ่งน้ำให้ให้สกุ้ง่นเอาไวใ้ให้เดอพี่น้องเดอแต่ อนกะบงหูวาา่าแนไดแน่แต่ตอนนี้อ้นกะมานั่นพี่น้องออกมาโหลดคลิปแน่ยอยู่นอกนี้ให้น้องนอนพักผ่อนอยู่ในเดี๋ยวจะให้บอมินบอกอากาศเลยพี่น้องแล้วกับเปียดมอาว่าเดีด๋วยวจะให้บว่าสุพี่น้องพังตื่นพี่น้องมาจอดผ่าซซื้อทำเปปซี่เสื้อน้ำก้อนไปเข่าไปไห้กินในห้องเลยพี่น้องเด้อคนกะมาซื้อ หัวสบมพี่น้องซื้อหัวสมนี่เมื่อกินข้าวด้อยพี่น้องเด้อโอนไปหิวข้าวแล้วพานอพ้องไปหองมอไปอยืนหาหมอหมอกะบ,บอกไปพุ่นหมอคนนี่กะบ,บอกไปพุ่นพี่น้องไปจนชุดชุดหมอหมอกะบ,บอกอาการบอกแนะนํามาคือที่ว่าไปในคลิปนะพี่น้องกินข้าวด้อยพี่น้องเด้อกินข้า,ว,า,ใาวใช่เพื่อกินยาอะไรใช่เพื่อนอนพักผ่อนด้วยพี่น้อง พออยากซื้อมาแล้วยาเใาก็มเมียน,นี่พี่น้องอยาติดหัวให้เพลินแล้วก็ยาก,กัดส้มแล้วก็ยาปลายาปลาล่แล้วพี่นี้เด้อยาแก,ก้ปวดให้บอสเมียนกินนะจ้าพี่น้องให้ไปกินข้าวกินน้ำก่อนคนเป็นโลกนะมีเงินถืกวดได้บ่มีเงินเราถือกวดบ่ดได้ต่างแข่ง คนบอกอะไรได้พี่น้องเด้หกแสนห้ากรรมกรในด้านนะพายก็บหมอปเขาบม่มีเงินเลยสิเออเป็นก็เป็นอะไรก็เพราะว่ามันอากาศร้ายที่บม่มีเงินเอาเงินมาใส่เขาก็หาเสากินข้ามแบกเครื่องแบกของเนาะต้องกินเตีอันนี้กะไรก่อนเนเอออาหารอนใช่เมียนก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะพี่น้องก็ ใช้คนกินยองกินยาติดหัวแล้วก็ใช้คนนอนผักผ่อนนะจ้าพี่น้องคนก็นเห็นน้องคนหนุ่มเป็นยุ้กใจเนละ้วพี่น้องอยามมันติดคาดยามมันอันตรขาดถึงแพี่น,อนอ้องเพื่อนเพิ่นก็แนะนำมาเนาะไม่นาะไปหาหมอเพคนแนะนำมามีแต่ให้มานอนผักผก่อน้วก็ซื้อยาแก้ปวดกินเพ,พี่นบอกกับวแตาทอนนั่นพี่น้องเอ่อติดไปเนี่ยจากหูสาเหตุว่าเป็นยัง าคืออันน้องของอดนี่นะพี่น้อง <c oughs> ไปซักยากันวัคซีนมาแล้วแล้วเป็นยังคือเป็นเมื่อยแล้วก็ปวดต้นปวดโตแบบนี้โอ้โหสาเหตุผลก,ว,ว,กว,ว,ว่าผนกว่าบุหูบวชจักน้ำมีแต่ว่าซื้อ,อยากแก้ปวดเมื่อนอกกีบผ่อนเพราะว่าเต้าอ่าบด้เป็นมือแรกบวชเป็นมือจะมาซักยาอันนี้มันลายมือแล้วคนก็แนะนํามาแล้วนั่น คืออยากไปตรวจโรคนี่คือเบาเหม็นม่นมาต่างแข้งเนาะเพราะว่าโอ,โอ,โอนใหญ่่นบอกโอนแล้วถ้าว่าเป็นคนต่างแข้งไปตรวจพี่น้องจะได้เสียเงินน่ะหกแสนห้าถ้าเป็นเงินบาทประมาณสองพันสองร้อยเด้อพี่น้องเด้อมันอีเขาเสียเงินมาแต่ใส่พี่น้องสองพันสองร้อยเขากถ้ากเราเริ่มเห็ุเวียกเห็นงานเริ่มหาเงินหาค้าเนาะมาเป็นแบบนี้ใส่อะนะ มันกับบ่มียามันบ่มีมันกับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะก็มีจะกินยาไปนี่แหลกะก็นอนพักผ่อนไปเบิ่งอาการพี่น้องตามืออื่นเฮ็ดเวียดได้กะให้เพิ่อไปเฮ็ดเวียดงตามืออื่นยังเฮ็ดบ่ได้ก็คือนอนพักผ่อนนอนอีกพี่นอ้อ,นนอ,นนองเดี๋ยวคลิปนี้ออนกะสิได้ลาไปก่อนแล้วจะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วจะพี่น้องสบายดีบ๊ายบายพี่นอ้องสบายดีเด้ิน้องบ๊ายบาย